ตะปูตำเท้าเป็นหนองเป็นแผลหนองเฟอะอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาใช้อะไรรู้ไหมเขาใช้ผ้าสะอาดสะอาดนะมาซักให้สะอาดผ้าเนี่ยเป็นเศษผ้าเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะค่ะคุณแม่
แล้วก็เอาข้าวสุกอ่ะ
โอ้
เอาข้าวสุกอ่ะ มาขยี้ขยี้แล้วเอาข้าวสุกเนี่ยพอกลงไปเอาผ้าพัน
โอ
คือข้าวสุกเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันหนองที่มันอยู่ข้างในมันจะโดนดูดออกมา
้ อืม อืมนี่ไงเขาบอกว่าทำให้หนองแตกได้ด้วยโอ้
แล้ว นี่ไงก็เคยแบบโอ้โหแบบคิดถึงอดีตมากเลยพูดถึงข้าวสุก
<laughs> โอ้ย
มันช่วยได้จริงๆเพราะว่าเม็ดข้าวเนี่ยพี่มีความรู้สึกนะ
ค่ะ ค่ะ
เม็ดข้าวเนี่ย มันจะพองตัวเวลาเจอน้ำไงเพราะฉะนั้นเวลามันไปเจอหนองเจออะไรมันก็จะค่อยๆดูดซับน้ำหนองออกมาอยู่ในเม็ดข้าวแล้วก็เอาไปทิ้ง
ค่ะ อื มอื
อ้าวสายเข้านะคะ
มอ่ะ สวัสดีค่ะคุณรัฐค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าค่ะมีปัญหาเชิญถามคุณแม่ของแอมได้เลยค่ะ
ค่ะ พี่อ้วนคะอยากทราบว่า ริ้วรอยรอบดวงตาเนี่ยเราจะมีวิธียังไงคะ
จะซื้อเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าหนูจะ ทำด้วยตัวเอง
จะลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ
กินน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็ แนะนำนิดหนึ่งนะคะให้ใช้ไส้แตงกวานะคะ ไส้แตงกวา
ค่ะ
น้ำผึ้ง
ค่ะ
นมสด
ค่ะ
นะคะ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ทารอบดวงตา
ค่ะ
ตอนเช้าสัก10 นาทีตอนเย็นนี่ทานอนไปเลยตื่นเช้ามานะรอบดวงตาหนูจะชุ่มฉ่ำขึ้นมาเลย
อืม
อ๋อค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นี่ดูจากจังหวัดไหนดูช่องอะไรคะจานอะไรคะเนี่ย
ดูจันดำค่ะจากปทุมค่ะ
ช่อง PSI ป่ะ
ช่อง72ใช่ไหมคะ
ช่องอะไรคะ
ค่ะ
ช่องอะไรคะ
เดี๋ยวนะคะ
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องดูก็ได้ค่ะ
<laughs> มาจากจังหวัดอะไรอะคะโทรจากจังหวัดอะไรอะคะ
โทรจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
อ๋อปทุม
ดูรายการชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบต้องบอก
ปกติแล้วติดตามพี่อ้วนตลอดไม่ว่าอยู่ช่องไหนอะค่ะ
อืม ค่ะ
รายการขับเลิฟดูเปล่า
อ๋อขับเลิฟตอน4
<laughs>
ทุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ช่องไหนได้ดูเปล่า
นี่
ดูบ้างค่ะ
ทำไมไม่ดูตลอดล่ะ
เพราะว่าปกติแล้วแบบลูกชายต้องนอนแล้ว
อ๋อ
เขาต้องให้ไปนอนกับเขาด้วยอย่างเงี้ย
ลูกชายอายุเท่าไหร่อะคะ
9 ขวบค่ะ
อ๋อแยกได้แล้วลูก
อืม
<chuckles>
เธอเชื่อพี่เนี่ยแยกได้แล้วเพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่านอนกับแม่ตลอดเวลาเนี่ยสมองจะไม่โตนะคะ
อ๋อ
อืมค่ะ
หนูจำไว้เลยนี่คือเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์นะคือเด็กที่อยู่หนูลองสังเกตว่าเด็กที่อยู่กับพ่อแม่มันจะง้องแงงงองแงงอยู่ตลอดเวลาไง
ค่ะ ใช่
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กเนี่ยสมองมันจะ
ค่ะ
มีสารที่ทำให้ มนุษย์เราเป็นคนกล้าหาญเนี่ย
อืมค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่านอนกับแม่นอนกับพ่อกับแม่แล้วก็เป็นลูกแง่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
ไอสารเหล่านี้มันจะไม่หลั่งออกมามันจะไม่สร้างความกล้าให้กับเด็ก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยพออายุ7ขวบ6ขวบ7ขวบเนี่ยถ้าแยกห้องนอนได้แยกห้องนอนเลย
ค่ะ
แล้วพอเสร็จลุกปุ๊บเนี่ยเราก็บั่นลุกไปดูเขาตอนแรกๆแล้วถ้าเด็กว่าเด็กแยกนอนเสร็จปุ๊บต่อไปถ้าเด็กคนนี้โตขึ้นมาจะเป็นผู้นำจะมีความกล้าอันนี้
ค่ะ
อืม
วิทยาศาสตร์เลยนะหนูต้องแยกแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะติดตามทุกวันแล้วก็บอกชาวปทุมธานีดูทุกวันด้วยโดยเฉพาะอาทิตย์หน้านี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
ค่ะ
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 เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะคุณแม่
ค่ะ
อาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะคะเราจะมีการร่วมสนุกกันแนวใหม่ด้วย
ค่ะ
เรา SMS เข้ามาเนี่ยเราจะแจกเครื่องกรองน้ำนะคะ
อืม
จับรางวัล 1 เดือน1
ค่ะ
ครั้ง แล้วก็จะมีชุดกระชับสัดส่วนนะคะจับรางวัลอาทิตย์ละ1 ครั้ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้อยากจะเข้ามาเจอพี่อ้วนมาเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะยินดีจะเข้ามา
อืม
ค่ะ
รับหรือว่าจะให้ส่งของไปที่บ้านก็ได้นะคะ
ค่
ค่ะ
แล้วก็ดูรายการนี้หนูคิดว่าหนูได้อะไรบ้าง
ะ
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ
อืม
เรื่องผิวพรรณเรื่องความงามอะค่ะ
โอ้เนาะชีวิตคนเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่มีความงามมันก็ให้ดูแห้งแล้งเนาะ
ค่ะ
ครบคอนเซปต์รายการเราด้วยนะคะเป๊ะทุกความสวยและ
ค่ะ
ใช
ได้ความรู้นั่นเอง
่ โอเคนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
SMS ว่าไงคะ
ค่ะยังโทรเข้ามาได้อีกนะคะมี SMS มาแล้วค่ะคลอดลูกได้10 เดือนอยากลดพุงใช้อะไรดีคะจากหน่อยชลบุรี
คลอดลูกได้10 เดือนอยากลดพุงก็ออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ อืม
พี่จะพูดเนี่ย ไม่ได้พูดแบบว่าให้ไปโฆษณาสินค้าของคนอื่นนะคะมัน
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์หลายๆตัว
ค่ะ
นะคะที่ว่าหลังคลอดลูกเราควรจะใส่เพราะว่า
ค่ะ
พอคลอดลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้เม็ดไขมันมันยังเหลวอยู่ไง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานๆเสร็จปุ๊บไอ้เม็ดไขมันมันจะกลายเป็นเม็ดแข็งๆ
อืม
ถ้าเกิดมันเหลวๆอยู่เราใส่อะไรให้มันกระชับเข้าไปเนี่ย
อืมค่ะ
จะบอกเอาวิธีง่ายๆก็ได้นะคะก็เอาตัวดีเฟิร์มนะตัวลดไขมันของดีเฟิร์มนะคะเอามาทาคลึงไว้เลย
อ๋อค่ะ อืม
แล้วก็หนูไปซื้อผ้าก๊อซนะคะผ้าก๊อซที่เป็นผ้าพันแผลที่มันยืดๆอ่ะเอามาพันรอบๆเอวไว้ตึงๆ
อ่า ค่ะ
เชื่อไหมว่า2 อาทิตย์เอวจะเล็กแฟบเข้าไปเลย
โห
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ว่าอยากจะซื้อเป็นชุดที่ง่ายๆหน่อยก็
ค่ะ
มันมีหลายยี่ห้อนะคะโอนามิก็ใช้ดีนะคะโอนามิก็ทำให้คุณแม่หลังคลอดนี่ผอมเร็ว
ค่ะ
นะคะ
อืมเอาเป็นว่ายัง SMS มาได้อีกนะคะแล้วโทรกันเข้ามาอีกค่ะพยายามโทรหน่อยนะคะ
เขาบอกว่ารูขุมขนกว้างมีสิวเซียน
ลูกหมูกว้างมีสิวเซียน ค่ะทำยังไง
รูขุมขนกว้างก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะแล้วก็
อ๋อ
ใช้น้ำตามด้วย น้ำเย็น
คุณแม่ค่ะบางคนเนี่ยลอกสิวเซียนเป็นวิธีที่ผิดหรือถูกคะ
ถูกแต่ว่าต้องทำมีอะไรมากกว่านั้นนะคะคุณแนนโทรสายเข้านะคะ
อ่า อืม สายเข้าแล้วเหรอคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแนนคะเดี๋ยวรอหลังไมค์ก่อนนะเพราะว่าคุณ
คุณแนนเราคุยกันหลังไมค์นะคะคุณอย่าเพิ่งวาง
<laughs> โอเค
ค่ะ
สายนะแต่ว่าหน้าไมค์ช่วงนี้เบรกครู่เดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
แนนว่าไงคะแนน
ค่ะหนูจะถามเรื่องขนตาค่ะไอ้งามงอนที่อ้วนอ่ะ
เข้าสู่เป๊ะ Perfect Life นะคะ ก็ยัง SMS นะคะ มาได้ที่ 4247276 นะคะ แล้วก็ยังรับสายโฟนอินอยู่นะคะ ตอนนี้เบอร์ที่โชว์อยู่หน้าจอเลยนะคะ พี่วันค่ะ อาทิตย์หน้านี้เราจะมีความรู้เรื่องอะไรดีเรื่องอะไรคะ
อาทิตย์หน้านะคะคือเราจะทยอยเลยนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
อาโรคาปรมาลาภาแล้วว่าพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะภาษาพระแหมเป็นคนทำบุญเหมือนกันแต่ว่าภาษาพระเนี่ยจะพูดไม่ค่อยเป็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าอโรคยาเหรออโรคยา
อโลคยา
ปรมาลาภาเหรอพูดผิดหรือเปล่า SMS มาบอกหน่อยนะคะเขาบอกว่าความไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลยนะคะคนที่สุขภาพดีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะก็ระวังด้วยจะมีวิธีการบอกให้ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็วิธีการสังเกตตัวเองวิธีการตรวจไม่ว่าจะเป็นโรคหวัดโรคหอบโรคอะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็
ค่ะ
ยาที่ประจำบ้านควรจะมีอะไรแล้วก็เก็บยังไงด้วยนะคะแล้วก็โรคริดสีดวงด้วยอาทิตย์หน้าอย่าลืมนะ
อืม อืม ค่ะ มีสายเข้าแล้วค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณนิดขาโทรจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ แล้วดูที่ช่องอะไรคะตอนนี้
ช่อง 26ค่ะ
อ๋อดีทีวีช่อง 26 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวถามปัญหากับคุณแม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ถามปัญหาจะบอกว่าคิดถึงคุณแม่นะคะ
อ๋ออ๋อจะโทรมาคิดถึง
เอาเหรอคะคุณน้องนิดโอ้ฉันน่ะลูกสาวประเทศเป็นล้านล้านคนเลยค่ะมดลูกก็ไม่มีเนี่ยลูกโอ้ยเรียกแม่หมดเลย แต่โอเค
ป้าอ้วนจำหนูได้ไหม
หนูยังไงหนูอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
หนูอยู่เชียงใหม่หนูเคยขึ้นไป ข้าวขาหมูกับป้าอ้วนบนแดงขาง
อุ้ยตายแล้วคุณพระช่วยจำได้
หนูคิดถึงป้าอ้วนนานแล้วแต่หนูไม่รู้จะติดต่อยังไง
โอ้ยตายแล้วจัดรายการที่นี่ทุกวันเธอรู้ไหมว่าเธอเนี่ย เป็นคนทำข้าวขาหมูอร่อยที่สุดในโลกเท่าที่พี่อ้วนเคยกินมา
<laughs>
วันนั้นน่ะเดี๋ยวขอโทษนะคะถ้าเกิดว่าพี่จำพี่อ้วนจำไม่ผิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกเนี่ยขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะคือวันนั้นน่ะสมเด็จพระนางเจ้า พระราชินีนะคะ
ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เสด็จขึ้นไป ใช่ไหมคะเสด็จดอยอ่างขางแล้วหนูเนี่ยทำข้าวมันไก่ขึ้นไปข้างบนข้าราชบริพารต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ข้าวขาหมูค่ะแม่ ข้าวขาหมูค่ะแม่
ข้าวขาหมูนะสิ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่พูดอะไร
แม่พูดข้าวมันไก่
อ๋อข้าวขาหมูค่ะขอโทษค่ะข้าวขาหมู แล้วก็วันนั้นน่ะพี่อ้วนเนี่ยคุณแม่เนี่ยขึ้นไปบนนั้นน่ะมีบุญได้บุญมากๆเพราะว่าสมเด็จพระนางเจ้าเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ก็เสด็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สมเด็จพระราชินีประเทศภูฏานก็เสด็จ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแม่
แล้วก็สมเด็จ เอาเจ้าฟ้าหญิงน่ะซึ่งเป็นลูกสาวของพระราชินีภูฏานก็เสด็จวันนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วอากาศเย็นมาก ข้าวขาหมูอร่อยที่สุด ตอนนี้เปิดร้านอยู่ที่ไหนบอกหน่อย
<laughs> หนูอยู่ชัยปราการค่ะแม่
พูดหน่อยว่าอยู่ร้านชื่ออะไรยังไงใครอยากกินข้าวขาหมูไปที่ไหน
อยากกินข้าวขาหมูก็มาร้านพิมพ์ทิพย์นะคะตรงข้ามธนาคารกรุงไทยชัยปราการค่ะ
ตายตายแล้วนี่ฉันบอกเลยนะว่า ข้าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะขึ้นไปข้างบนได้จะต้องสะอาดจะต้อง